สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง isilindilz อีกครั้งหนึ่งด้วยนะ วันนี้มาอยู่กับฮีโร่ตัวนี้นะ โอ้โห เพิ่งเจ็บมากับมันเลยนะในแข่ง ก็คือผมจะบอกว่าตอนนี้ครับ mortos เนี่ยเอามา roam กันนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ดีมากๆเลย ตอนนี้นะสามารถนำมาเล่นได้เพราะว่าอะไร เพราะตอนนี้ครับ mortos อะหลังจากที่ถูกปรับมา คนอาจจะเข้าใจผิดเรื่องของการเอาไป offlane อะไรเงี้ย เฮ้ยมันไม่ค่อยเก่งมันสู้ใครแบบ แล้วมันอาจจะมีประโยชน์น้อย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอามา roam ใช่ไหมมันก็จะดีนะครับช่วงนี้เพราะว่า passive มันนะครับถูกปรับมาให้เด้งเลือดเรื่อยๆแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เราจะบวกศัตรูเลือดก็เด้ง เราจะไม่บวกศัตรูเลือดก็เด้ง วิ่งไปวิ่งมาเลือดก็เด้ง ก็คือทำให้เราแบบไม่ต้องกลับบ้านได้ เพราะตัว mortos ไม่ต้องใช้ mana นะครับ แล้วก็รีเลือดเรื่อยๆ ส่วน skill หนึ่งก็มีใบนะครับ มีใบให้เพื่อนด้วย รวมถึงมี damage skill สองก็มีเกาะให้ตัวเองอีก กดได้ไม่เสีย mana ulti ก็ stun ได้นะครับ รวมถึงสร้างบ่อทำ damage ด้วย แถม ulti อะแรงนะ ลองดูดีๆนะครับว่าทำความเสียหายเวท สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี เมื่อเลเวลเต็มก็ ยี่สิบ นะ แล้วก็ยังมี damage เสริมมาอีกเป็นพื้นระเบิดตุบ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 นะ ก็คือดีมากๆ skill หนึ่งก็มีโบนัส พวก อ่า cooldown เร็วขึ้นถ้าอัพเยอะนะครับ รวมถึงทำให้เพื่อนวิ่งเร็วขึ้นด้วย ก็ดีมากๆตัวนี้ แล้วก็ rune นะครับ ไปที่ rune กันเลย ก็ตัวนี้นะครับ เป็นใช้ rune Golden สิบ นะครับ โพเวส สิบ แล้วก็ Protect ห้า Spirit ห้า แต่ว่าผมอยากแนะนำตัวนี้ถ้าเกิดว่าอยากดีอยากให้มันแบบไล่ศัตรูได้ง่ายขึ้นนะ ผมแนะนำเป็นใช้ อ่า สปิริต สิบ ไปเลยนะครับ จะไล่ตี จะไล่ตีศัตรูได้โหดกว่าเดิมนะ ศัตรูจะหนีเรายากขึ้น แล้วก็ อ่า พลังแฝง ก็เป็นพลังแฝงผมแนะนำเป็นพลังแฝงสองเซตนี้นะครับ นั่นก็คือ ผีเสื้อนะครับ กับโล่เขียวก็แล้วแต่เราเลย อันนึงก็ไล่ตี ส่วนอันนึงก็ slow ศัตรูได้ เอ้ย อีกอันนึงก็ถึก ส่วน item นะครับ เป็น item เซตนี้นะ หรือเราจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ วอตเคปอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ชิ้นที่ห้าจะเป็นล็อกชิลแทนหรือว่า ออกของตามสถานการณ์จะดีกว่านะ เหมือนที่ผมแนะนำในคลิปก่อนๆมาเรื่องการเล่น roam เรื่องการออกไอเทมนะครับ แต่ถ้าเป็นเซต basic ออกง่ายๆก็ประมาณนี้ก่อน แต่ Frost Cape ก็ผมว่าเล่นกับผีเสื้อน่าจะดีนะ เพราะว่าทำให้ศัตรูเดิน หนืดมากๆเลย แล้วก็ skill เรา cooldown เร็ว เราจะติด Frost Cape เรื่อยๆนะครับ นี่ก็ไอเทมประมาณนี้ rune ไปแล้วพลังแฝงไปแล้วก็จัดไปไว้เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่นให้ทุกคนดูในเกมว่ามัน very good ยังไงก็ไว้เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ ส่วนเรื่อง rune เนี่ยจริงๆตัวนี้จะใส่สปิริตสิบเพื่อไล่ตีศัตรูก็ได้นะ หรือจะใส่เหล็กมาอีกหนึ่งเม็ดเพื่อไล่ตีศัตรูก็ได้ไว้ผม ลองไปเล่นให้ดูยังไงก็เจอกันครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กับ mortos ในเกมแล้วนะครับ จัดปุยกันเลย ยกมือแล้วก็เสกโล่ ปล่อยวิญญาณอาฆาตอย่างโหด เกมนี้ก็เจอลำนะครับทุกคน เราก็ต้อง เล่นพลังแฝงโล่เขียวจะดีกว่านะครับ จะได้โดนจับแล้วไม่ตายนะ ไม่งั้นเดี๋ยว ไม่ไหว อืมเปล่า อ๋อ เปล่า ช่วยๆกันไปก่อน เราเจ็บเราไม่เป็นไรนะ ต้นเกมตัวเรา มาเพื่อเจ็บอยู่แล้ว เดี๋ยวเลือดก็เด้ง นี่ไงปิดป้อมไล่หวดไปเลย สำหรับพลังแฝงของ เอ้ย ไม่ใช่ สเปลของ mortos นะครับ เราจะพกเป็น เราจะพกเป็น เอ่อ ผมจะพูดอะไร เราจะพกเป็นพลังแฝงไหนก็ได้นะครับ ทั้ง สปิน Execute ปิดป้อมนะครับ อยู่ที่สถานการณ์ในเกมนะ แล้วแต่คนชอบเลย นี่นะ ตัวรีเลือดโหดไหม ลองดูเลือดเด้งเรื่อยๆ แบบที่ว่า ปกติมันจะต้องเป็นแบบนอกการต่อสู้ถึงจะรีเลือดนะครับ แต่อันนี้มันแบบ อยู่ในแบบรีเลือดตลอดเวลาใช้คำนี้แล้วกัน ก็เลยเก่ง เก่งจัดบอกเลย เดินไปเดินมาก็เลือดเต็มนะครับ นี่ก็ ลากออกให้ก่อน เอาตีหน่อย โอ้ ต้องเอามันก่อนแล้วนะ สวย
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ปิดป้อมก็ยังมีประโยชน์นะครับสำหรับช่วยเพื่อน ทั้งรับทั้งบุกนะ สเปลนี้โหดมาก เมื่อกี้เรนดอร์เขาอาจจะเข้าป่ามาช้าไปนิดนึงนะครับทำให้เราต้องตีบูแบบตัวโผล่นะ ตัวนี้น่าน่าจะโดนลานนะครับ เราก็ลากออกก่อนก็ได้ ถ้ามันดูฝืนเราก็แค่โซนพอนะครับ
An enemy has been defeated.
เพื่อนเรามานะ สวยจัด บอกเลย
An enemy has been defeated.
ผมอยากบอกว่าถ้าเราเป็นโรมเราควรที่จะโดนจับให้เพื่อนเนี่ยเพราะตัวแทงต้องยอมโดนอารัมจับให้นะ ถึงเพื่อนจะได้เล่น แต่ถ้าตัวทีมเรามีแต่ตัวบางๆ อันนี้ผมจะบอกว่าเราจะเหนื่อยนะ ถ้าเจออารัม เพราะว่าจะต้องมีหนึ่งคนที่ตายให้ก่อน ใช้คำนี้เลยแล้วกัน แต่ว่าโชคดีนะครับที่แพทเนี้ยผมอยากบอกว่าป่าก็เป็น fighter นะ roam ก็จะเป็น roam tank offlane ก็จะเป็นแทงค์ซะส่วนใหญ่ทำให้ช่วง patch เนี้ยอารัมจะเล่นค่อนข้างยากนะ
An ally has been defeated.
การ solo rank ก็ต้องใจเย็นๆนะถ้าเพื่อนตาย เล่นไปเรื่อยๆก่อนอืม สวย มีลูเมียคอยช่วย ค่อยๆตี ผมลองอยากลองเช็คดูเหมือนกันนะว่าอารัมกับผมใครจะถึกกว่า แต่ผมว่าอารัมนะ อารัมน่าจะถึกกว่าผม แต่ตัวผมก็อาจจะแรงกว่าเขา ก็มีข้อดีข้อเสียไปนะครับ โรมแต่ละตัวนะนี่ลองสับดู ปุ้ง เป็น damage per เลือดนะ แต่ไม่เข้านะกับอารัม เราก็ปล่อยเขาไป
An ally has been defeated. Double kill. An ally has been defeated.
ไม่เป็นไรไม่ปล่อยเข้าไป รอป้อมกลางกัน
Your team has destroyed a tower.
นี่นะ คอมโบวิลูเมียได้ด้วยโคตรเฟี้ยว
Onslaught. Onslaught.
ตายเกิด ตายเกิดก็ต้องระวังนะ ผมบอกเลย เดี๋ยวจะเป็นเรื่อง
Your team has destroyed a tower.
ผมบอกให้เดี๋ยวนี้ คนที่จะใช้ตายเกิดอาจจะเป็นป่ากันซะส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเราลืมดูเนี่ยบางครั้งมันเราอาจจะพังได้เลยนะ ผมแนะนำทุกคนไว้ว่าถ้าเราอยากเล่นให้เก่งขึ้นเนี่ย เราควรที่จะใส่ใจสเปล เอ้ยไม่ใช่สเปลสิ พลังแฝงที่ศัตรูพกมาตั้งแต่ต้นเกมด้วยนะครับ มันจะช่วยทำให้เราแบบระมัดระวังได้ดีขึ้นนะ แต่บางเกมแบบเราเล่นชิวๆเราก็เผลอลืมดูใช่ไหมล่ะ ถูกไหมล่ะ เกมนี้ผมอาจจะต้องออกล็อกชิวนะครับ เพราะว่าอารัมจะได้หยับยืนกับอารัมได้ดีขึ้นหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวอารัมจับผมแล้วผมตายเลย จะไปเล่นฟอสคงฟอสเคปก็คงไล่ตีเขาไปไม่ได้อะไรนะครับ มีแต่ไล่ตีแล้วอารัมเลือดเพิ่มนะ คงเลือดไม่ลดนะอารัม
Your team has destroyed
อันติไม่เล็งนะครับทำแบบเนี้ย ก็ต้องตายนะถ้าขี้เกียจ อันติออโต้เพื่อนไม่ตีนะ ปิดป้อมให้แล้ว สวย จริงๆเราเอ็นเลยก็ยังได้นะครับ
Your team has destroyed a tower.
แต่ว่าไม่เป็นไรเราจะเล่นเซฟขึ้น โดยการเอาป้อมกลาง
Your tower has been destroyed. Dominating.
โห
Your team has destroyed a tower.
เราต้องออกมาก่อนนะ
Shut down.
โดนอารัมจับ
An enemy has been defeated.
ไหวนะครับ ผมจะบอกว่าสองแครี่ค่อนข้างแรงมากนะ ถ้ายืน
Enemy double kill.
รับกับศัตรู
Your team has destroyed a tower.
จะไล่แครี่เรา
Ultimate.
นี่เขาจะจับเทลลี่ ถอยก่อนก็ได้นะ อีกทีมเขาตายเกิดเรื่อยๆเป็นซอมบี้เลย เอารออทีเดียวเลย ผมเอาตัวนี้เป็นตัวที่แบบ รีเลือดค่อนข้างเกรียนมากนะครับ ถ้าเราเล่นดีๆเราอาจจะแบบไม่ต้องกลับบ้านเลยก็ได้นะตัวนี้ เพลิดเพลิน เพลิดเพลินมากๆ แถมเกมนี้ นี่นะโดดขัดทีมไปเลย ฟันแรกให้ด้วย แต่ไม่ไหวกับไฮยาเตะนะเพื่อนๆต้องระวัง เพื่อนเราบอกว่าระวังด้วยเราคองกันนี่เห็นไง บอกอย่าฝืนไม่ไหวอย่าฝืนกับเอาคองก่อนเพื่อนนี่เล่นเซฟกันด้วย ผมอยากบอกในแรงเดี๋ยวนี้ตั้งใจเล่นกันมากนะเพราะว่า หวงดาวกันจัดบอกเลย แต่ละดาวนี่ได้มาด้วยความยากลำบาก สับไปเลยนะครับ สับตัวบางๆแรงมากนะแต่สับตัวแทงไม่ค่อยเข้านะครับสำหรับอันติ mortos นะ
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ถึงจะเล่นสวยแค่ไหนเราก็มีปิดป้อมนะทุกคน
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
โดนจับมาแล้ว ไม่ไหวเลย
Legendary!
สับกันไป
Enemy ultimate!
ตัวแบบถึกจัด แบบคนเพื่อนขี้เกียจยุ่ง
An
แต่เดี๋ยวเกมจะนานเกินไปรีบจบกันดีกว่า อุ้ย ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ mortos วันนี้ ตัวมันก็อาจจะเป็นตัวที่แบบไม่ได้หวือหวาอะไรมากครับ เน้นเล่นเรื่อยๆนะ เพราะว่าตัวมันแบบไม่สามารถที่จะ เล็งอันติให้โดนแบบ สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หรือ สองตัวขึ้นไปได้นะ มันแบบเจอตัวไหน บางครั้งอาจจะต้อง ใช้อันติไปอะไรอย่างงี้ ก็วันนี้ก็มาเล่นให้ดูนะ รับความเสียหายไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะเกมนี้ บอกให้เลยว่าแทบไม่ต้องกลับบ้านนะ ตัวสุดโหดก็ไปลองกันได้นะครับ ช่วงนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวมันก็จะเข้ามาใน meta นะ เพราะว่าผมรู้ว่ารู้สึกว่าไต้หวันก็เริ่มเล่นตัวเนี้ยกันมาบ่อยมากแล้วนะครับ mortos นะ นี่ก็ดูเปิดความเสียหายกับไอเทมให้นะครับ เกมนี้ผมออกไกอาเพราะว่าเขาไม่ได้ออกตัดเลือดนะครับ อย่างที่ผมบอกไปออกของตามสถานการณ์ดีที่สุดนะ ไว้ยังไงก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เจอกัน